สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเล่นเกม One Punch Man นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตตัวละครเรามาหลายวันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้เลเวลเราอัพขึ้นมาเป็นเลเวลเก้าสิบแล้วนะครับ เลเวลของตัวละครเรานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นศึก คืนเพลงคริสต์มาสนะครับ เหลือเวลาอีกกี่วันเนี่ย วันนี้ ยี่สิบ เหลือเวลาเหลือเวลาอีกหกวันนะครับ ก็ กิจกรรมมันต้องใช้กระป๋องม่วงเยอะนะทุกคน ถ้าเกิดว่า เรา อยากจะแลกตัวนี้ให้ได้เยอะๆนะ ตอนนี้ของผมแลกมา ประมาณนี้ เอาเฉพาะของชิ้นเล็กๆที่แลกได้นะครับ ส่วนตัวนี้เรายังไม่แลกนะ เดี๋ยวขอเก็บสะสมก่อน นะครับ อันนี้ เรามาค้นหานะครับ พบเป้าหมาย แล้วเราก็โจมตีนะครับ โอเค แล้วเราก็รับของแค่นี้ครับ เอากระดิ่งสะสมของไป แลกรางวัลนะครับ วันนี้อวยพร แล้วเราก็มารับ ตัวนี้ด้วยนะครับ กิจกรรมนะ เลือกรางวัลหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้เราต้องมามารับ quest มารับ quest นะครับ อ่าเรารับ quest ไป โอเคก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมไม่มีอะไรนะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นการสุ่มอาวุธของ จีนอสแล้วนะครับ เนี่ย สุ่มอาวุธ จีนอส อัญเชิญก็ยังอยู่นะ อัญเชิญ จีนอสนะครับ ตัวม่วง อันนี้อัญเชิญอาวุธของ จีนอสนะครับ แล้วก็อัญเชิญ rate up นะ เป็น เกโลเกโล ซึ่งเรายังไม่มีนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอานะ เราจะเก็บตัวแดงเอาไว้ อัญเชิญตอนที่ ทัตสึมากิมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอัญเชิญทั่วไปนะ อ่า อัญเชิญจบไปแล้วอ่ากดรับของ โอเค เดี๋ยวเรามาเดิน quest กันแค่นิดนิดหน่อยๆนะครับเราจะไม่ให้เสียเวลามากนะ เดินเคลียร์ของหมุนวงล้อนะครับ อ่าโอเค อันนี้เรารับได้นะครับรับไปก่อนนะ โอเค แล้วกิจกรรม quest อะไรต่างๆเดี๋ยวผมมาเดินเองนะทุกคนก็เดี๋ยว เรามาดูตัวละครของเราตอนนี้นะครับตอนนี้ตัวละครของเรา พลังห้าล้านหกนะทุกคน ห้าล้านหกนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ดีกว่า อ่าอันดับอ่าตอนนี้พลังของเรา ห้าล้านหกใช่ไหมอยู่อันดับที่ห้าสิบแปดนะครับพลังของเรานะครับตรงนี้ ตอนนี้ผ่านด่านเราอยู่อันดับที่สิบหกนะเพราะว่า เลเวลเราอัพขึ้นมาไวเราเลเวลเก้าสิบนะทุกคนมันมีแสดงว่ามีไม่กี่คนที่เลเวลเก้าสิบนะ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นแฝดประกายแสงพลังหนึ่งล้านแปดตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กิลเดิมคือกิลสตาร์ไลท์นะครับอ่ะ โอเค อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครของเรานะครับตอนนี้ทีมที่เราใช้อยู่ทุกคน ทีมที่เราใช้อยู่เป็นทีมนี้นะนำทีมโดยแฟดประกายแสงนะครับแล้วก็มี กระบองเหล็กนะ ประมาณนี้ พลังลบรวมเรา ห้าพันหกร้อย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ไปลงประลองทุกคนเราไม่ลงประลองนานนะเดี๋ยวเราจะลงประลองเสร็จแล้วก็ ไปลอง พี วี พี กับเพื่อนนะเพื่อนที่ออนอยู่ตอนนี้มีใครบ้างอัศวินแห่งแสง น่าจะเป็นใคร พลัง เยอะอยู่นะคุณลินคุณแฟนแอมคุณ เขนไทยโอ้ โอเค เดี๋ยวเราลอง พี วี พี ก่อนละกันตอนนี้อันดับ พี วี พี เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ทุกคน อันดับที่หกสิบนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราขอ อู้ เดี๋ยวเราขอลองอันดับที่สี่สิบเก้าก่อนละกันทุกคน เอ้าทำไมตัวเราจัดตัวมาอย่างนี้โอเค เพราะว่าเขามีโซนิกนะ แฝดเราเปิดก่อนนะครับบึ้ม แต่อย่าลืมว่าเขามีโกนะทุกคนโกมันจะช่วยทำให้ฝั่งนู้นเขาถึกขึ้นนะเราไล่ตี เห็นมีคลิปออกมาแล้วนะทุกคนว่าฟูบุฟูบุกินะครับจะเป็นตัวที่มาทำให้แฟลชประกายแสงเราตก meta นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดว่าฟุจะทำให้แฟลชตกยังไงแต่เบื้องต้น เห็นมีทีมงานแจ้งมาว่าตัวฟูเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะทำให้แฟลชประกายแสงไม่สามารถไล่โจมตีได้ ซึ่ง ถ้าแฟลชไล่โจมตีไม่ได้เนี่ยทุกคน คือเหมือนแฟลชมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะถ้าแฟลชไล่โจมตีไม่ได้นะครับก็เลยน่าจะทำให้แฟลช ตก meta ไปซึ่ง เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ กว่า ฟูบุกิ ยู อาร์ จะมาน่าจะนานอยู่นะน่าจะประมาณเดือนมีนาเมษาเลยนะทุกคนประมาณนั้นนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ เอาเจอคุณไคเซเด็กอาร์ ขอลองคุณไคเซเด็กอาร์หน่อยทุกคน ไม่ได้คุยกับคุณฟิวนานนะเขาชื่อคุณฟิวนะครับอ่าลองคุณฟิวหน่อย นี่เราเปิดก่อนนะครับไป อือหือ อือหือเหมือนแฟดแลกกันคนละหมัดเลยทุกคน ตอนนี้เราตายไปเยอะละ อ่าตัวนี้ตัวทีเด็ดของคุณฟิวนะครับ เราไม่ได้ออกนะตายละ ตายหมดละ อือหือ เรียบร้อยเลยทุกคนน่าจะสู้คุณฟิวไม่ได้ โอเคจบไปนะครับแพ้คุณฟิวพลังต่างกันก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าสู้ไม่ได้นะครับอ่ะ อ่ะลองลองลอง จี หก หุ่นยังไง เราได้เปิดก่อนนะครับ อือหือ อ้าวตีแฟตนะครับดีที่ตีแฟตนะทุกคน ทัดเราจะได้เปิดหรือเปล่า อ่าโซนิกเขาตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้วัดกันที่แฟตนะแล้วก็ตัวถือของฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่า โกเคสึนะทุกคน อ่าเรามีโอกาสอยู่นะถ้าเป็นแบบนี้ แต่แฟตเราตาย ขอให้เราเก็บแฟดได้ทุกคน ถ้าเก็บแฟดได้คือเราชนะนะ กระบองเหล็กเราจะไหวหรือเปล่าดู จะได้ปั่นหรือเปล่า กระบองเหล็กเราจะได้ปั่นหรือเปล่า อ่า หนึ่งหนึ่งมีโอกาสนะครับ ถ้าหนึ่งหนึ่งอย่างนี้นะ เพราะว่า อ่า ของเราจะไล่โจมตีได้แล้วนะ เพราะว่าแฟด แฟดฝั่งนู้นตายไปแล้วนะครับ ป่ะ เรียบร้อยนะครับ เราสามารถเอาชนะคุณจินฮกซุนไงได้นะครับ อ่ะ อันดับขยับมา สามสิบห้า เดี๋ยวลองอีกสักสองแมตช์คุณไดมอนด์ อ่ะ เดี๋ยวลองคุณไดมอนด์นะครับ มีโอกาสอยู่นะคุณไดมอนด์ ขอแค่เราได้เปิดก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวราชาใต้ดินเขาตาย ราชาใต้ดินเขาต้องตายก่อนนะ เพราะมีตัวคีแมนนะครับ โอ้โห ไม่ตาย เลือดเยอะมากทุกคน อือหือ ใต้ดินตายหรือเปล่า ใต้ดินไม่ตายอีก
不愉快
อ่า
消えて。
อ๋อ เขามี อ่า เขามีการตายเลยทุกคน เอ้า เราตายเอง เรียบร้อย ตัวราชาใต้ดินเนี่ยที่ทำ ที่ทำให้เราต่อไม่ได้นะ เรียบร้อยแพ้นะครับ แพ้คุณไดมอนด์นะ โอเค รอบสุดท้ายนะครับ อ่า อ่า อันนี้พอไหวไหมเนี่ย ผมว่า โอ้ คุณคิวอะ แล้วเราลองคุณคิวหน่อยไหม อ่ะ เดี๋ยวลองขอลองคุณคิว พลังห้าล้านเจ็ดนะครับ อ่ะ ไปเราได้เปิดก่อน อ่า แฟดคุณคิวตามมา อ่ะ แฟดเรา
不愉快消えて。
ทัดเราได้เปิดอยู่นะครับ เอาทัดเขาไม่ใช่ทัดเรา อือหือ อาชูล่าโมโน เอาแฟดเราตาย แฟดเรายืนตรงตำแหน่งที่ที่ ด้วงเขาอยู่พอดีทุกคนแฟดเราก็เลยตายนะ อันนี้เราน่าจะแพ้ โอเคแพ้นะครับ เรียบร้อย อ่ะข้ามไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เราไต่อันดับมาอยู่อันดับที่ สามสิบห้า นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเรามา พี วี พี นะ เดี๋ยวผมขอ พี วี พี กับเพื่อนๆหน่อย คุณอัศวินแห่งแสงนะ นี่คือเพื่อนเราเหรอ จีนอส โอ้ ผมขอลองหน่อยนะทุกคน ขอลองสักครั้งคุณอัศวินแห่งแสงไป พลังห่างกันเยอะอยู่ ตอนนี้เขามีจีนอสนะที่เป็นตัวคีย์แมนของเขานะดู damage ของจีนอสบึ้ม โอ้โห แฟดเรายังไล่ตีอยู่นะครับ โอ้โห ตายละ
消えて。
จะเก็บไหวไหมเนี่ย นี่เขาเอาตัวหลักไว้แค่ตัวเดียวเองนะ โอ้โห โดนเผาไม่ตายโอ้โห เราตายเองทุกคน <laughs> อันนี้โหดจัดนะครับ คุณลิน คุณลินพลังห่างกับเราเกิน อ่า เราไม่ได้ลองกับคุณมิกกี้นานแล้วนะ ขอ ขอลองกับคุณมิกกี้หน่อยนะครับอันนี้เรามาอัปเดตตัวละครนะครับ ลงลานประลองแล้วก็ พี เค กับเพื่อนนะครับ อันนี้ลองกับคุณมิกกี้นะครับ บึ้มบึ้มบึ้ม อือหือ โอเค คุณเขนไทย ตบผมออกช่องหน่อยเหรอ โอ้พลังเยอะมากทุกคน สิบสี่ล้านนะ คุณเขนไทย อ่ะ ตบเพื่อนออกช่องเลยทุกคนไป อ่าฮะ ของแท้ จะเอาอะไรไปสู้ เรียบร้อย อือหือ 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 จีโนส อืม ขึ้นมา ขึ้นมาล้ม <laughs> ขึ้นมาล้มทุกคน เอามันไล่โจมตีไม่ได้นะ โอเค ดังนั้นวันนี้ อ่า เราน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับ แค่มาอัปเดตตัวละครให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เราพลังเราเท่าไหร่นะครับ จะได้ อ่า หายคิดถึงกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปของ One Punch Man นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ